อ่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาเสริมทักษะภาษาไทยนะคะ เรามารื้อฟื้นความเดิมกันก่อนดีไหมคะ ความเดิมของเราครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ ครูได้ชี้แนะเรื่องอะไรให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กัน เรื่องคำอะไรนะคะ ในวิชาภาษาไทย คำนามค่ะ อ่ะ เรามาดูคำนามนะคะ คำนามของเรานะคะ คำนามที่ครูจินเคยพูดไว้ครั้งที่แล้ว คำนามของเราแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ จำได้ไหม อ่ะ จินเขียนนามไว้ตรงกลางนะคะ นาม โอเคนะคะ จำได้ไหมคะ นามครูจินแบ่งออกเป็นกี่ชนิด ใช่ ห้าชนิดนะคะ โยงเส้นไปก่อนสิ ห้าเส้น สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คำนามของเรามีทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนรู้ไป เพราะจริงๆแล้วชนิดของคำมีเยอะแยะมากมาย ใช่ไม่ใช่ แต่ครูจินเจาะจงให้นักเรียนรู้จักคำนามก่อน เพราะว่าคำนามจะเป็นคำที่นักเรียนเห็นโดยทั่วๆไป และในชีวิตประจำวันเราก็ใช้ด้วยนะคะ อ่ะ นามชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ ที่มันคือนามทั่วไปนะ นามอะไรนะคะ เพราะๆ ชื่อเพราะๆ สาอะไรนะคะลูก สามัญนามนะคะ สามัญนามนะคะ คือนามโดยทั่วๆไป ใช่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปเป็น เติมคำว่าวิไปข้างหน้า วิ สามัญนาม วิสามัญนาม อืม จำได้นะ ไปเร็วเลยนะ แล้วก็ลักษณะนาม ลักษณะนาม ลักษณะนาม อาการนาม อืม เร็วนะ ไปแบบเร็วนะ แล้วก็สมุหนาม นามทั้งห้าชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ อันที่หนึ่งคือนามโดยทั่วไปที่เราเรียกชื่อนะคะ โต๊ะเก้าอี้นะคะ ส่วนวิสามัญนามคือนามที่ใช้เฉพาะเจาะจง เขาเรียกว่านามเฉพาะเจาะจงเป็นนามที่สอง นามเฉพาะเจาะจงนะคะ คือคำว่าเฉพาะเจาะจงคือระบุไปเลย อย่างถ้าครูจินใช้คำว่าโรงเรียน โรงเรียนคือสามัญนาม คือนามโดยทั่วๆไป แต่ถ้าครูจินบอกว่าโรงเรียนเทพพิทักษ์ เห็นไหมครูจินระบุไปแล้วว่าที่ไหน เพราะฉะนั้นคำว่าโรงเรียนเทพพิทักษ์จะกลายเป็นวิสามัญนามนะคะ ลักษณะนาม คือนามที่ใช้เรียกของลักษณะของช้อนหนึ่งคัน ใช่ไหมคะ ช้อนหนึ่งคัน คำว่าคันเนี่ยเป็นลักษณะนาม อาการนามคือ นามที่บ่งบอกลักษณะหัวเราะร้องไห้ นะคะ ที่เรามองเห็นเดินวิ่งนะคะ สมุหนามคือนามที่บอกหมวดหมู่บอกหมวดหมู่นะคะ บอกหมวดหมู่ว่า ช้างหลายโขงเงี้ยคำว่าหลายโขง คำว่าทุกทุกกองเงี้ย เป็นสมุหนามคือนามที่บอกหมวดหมู่ที่มีจำนวนมากๆไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มีเยอะมากกว่าหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็นสมุหนามเพราะว่าบางคนจะสับสนกับคำว่าอันนี้อาการนามซี จะสับสนกับคำว่าลักษณะนาม ใช่ไหมคะอย่างช้อนหนึ่งคันช้างหนึ่งโขลง ใช่ไหมคะช้างหนึ่งโขลงแค่หนึ่งเดียวแต่ถ้าบอกว่าช้างหลายโขลงคำว่าหลายโขลงจะกลายเป็นสมุหนามนะคะครั้งที่แล้วครูจินให้การบ้านเรื่องนามไปนะคะเราจะมาตรวจแล้วก็เช็คกันในวันเปิดเรียนเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนมีความข้อสงสัยปุ๊บเนี่ยเราจะได้คุยและอธิบายร่วมกันมีความคิดเห็นออกมาพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ครูจินจะทวนแค่เรื่องของคำว่านามที่แบ่งออกเป็นห้าอย่างนะคะหรือห้าประเภท คือสามัญนามวิสามัญนามอาการนามลักษณะนามและสมุหนาม ถ้านักเรียนจำห้านามนี้ได้นะคะบอกจุดเด่นของเขาได้นักเรียนก็สามารถจะแยกคำนามได้แล้วว่านามนี้ที่เราพูดถึงนี้มีนามเป็นนามประเภทไหนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องใหม่แล้ว นะคะนักเรียนเปิดเอกสารที่ทางเราแจกให้ไปนะคะคราวนี้ครูจินจะให้นักเรียนมาเรียนรู้เรื่องอักษรสามหมู่หรือเราเรียกว่าไตรยางศ์ดีไหมคะ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่นะคะอักษรสามหมู่คืออะไร ก็คืออักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำ ใช่ไหมคะแต่คำว่าอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำอันดับแรกนะคะครูจินเชื่อว่าพื้นฐานนักเรียนยังเคยท่องแล้ว จำได้ไหมที่เราเคยท่องกันตอนเล็กๆมานะคะเขาจะบอกว่าให้นักเรียนท่องอักษรกลางให้ได้ก่อนใช่ไม่ใช่ อักษรกลางส่วนใหญ่ที่ครูจินเคยได้ยินมาก็จะเป็นอะไรคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอกคราวนี้แบบฝึกหัดอันนี้ของเรานะคะให้นักเรียนแยกนะคะอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำโดยใช้สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมวงกลมและสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็นอักษรกลาง วงกลมเป็นอักษรสูงและสามเหลี่ยมเป็นอักษรต่ำนะคะนักเรียนมาดูนะคะว่าเราเริ่มต้นที่เราท่องกันเล็กๆก่อนเนาะที่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองกันเลยนะคะคืออักษรกลางเราใช้สัญลักษณ์ของ สี่เหลี่ยมถูกต้องค่ะใช้สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเรามาท่องกันสิคะว่า คำที่เราเคยท่องที่ครูเคยสอนมานั้น มีตัวอะไรบ้าง มีอะไรนะคะไก่ไปแล้วครูยกตัวอย่างให้แล้วจิกจิกจออีกอจิกคือจอจานไก่ จิก เด็กเด็กเด็ก ออกเสียงดอตัวแรก ยังไม่ใช่ดอเด็กนะ ดอตัวแรกคือดออะไร ดอชฎา อ่ะถูกต้องค่ะ ไก่จิกเด็ก ตาย ต่อเต่าตัวแรก ไม่ใช่ต่อเต่านะ ออกเสียงตอเหมือนกันเป็นตอปะตัก ไก่จิก เด็กตาย แล้วก็เด็กตาย เด็กตาย เด็กตายที่ไหน ที่ไหนคะ บน ปาก นี่ไง ปากคือปอปลา โอ่งคือ คือ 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 ออ่าง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นแล้วว่ามานับซิว่าอักษรกลางมีกี่ตัวนับจากข้างล่างเลยแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่านับจากตรงนี้มานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และกอไก่ของเขาอีกหนึ่งตัวเป็นเก้าตัว เพราะฉะนั้นอักษรกลางของเราจะมีเก้า ใช่ไหมคะ นะ มีเก้าแล้ว คราวนี้นักเรียนมาดูซิ ว่าอักษรสูง นักเรียนท่องว่าไหนบ้าง จำได้ไหมคะ บางคนก็ท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารมาให้ฉัน ใช่ไม่ใช่ มีตั้งหลายอย่าง นะคะ อ่า แต่สมัยครูจินท่องอะไร ไข่ขวดเลย ไข่ขวดชิงฐานถุง พึ่งฝาสา สีเสือหิว ของครูจินจะท่องสมัยก่อนนี่คือแบบ ตรงตัวอักษรพอดีเลยนะคะ ไล่ไปเลยทีละตัว แต่ของนักเรียนสมัยใหม่ที่ครูจินได้ยินมา ครูจินจะได้ยินคำว่า ผีฝากถุงข้าวสารมาให้ฉันใช่ปะ ใช่ไหมคะ อ่ะ ลองมาดูซิว่าเราจะครบไหม อักษรสูงสัญลักษณ์คือ วงกลมถูกต้องค่ะ เรามาเป็นวงกลมกันนะคะ เขาให้มาแล้วขอไข่ เพราะฉะนั้นตามด้วย ขอขวด อ่ะ ท่องเป็น ท่องไปเลย อ่า นะคะ อืม ท่องมาเลย ครูจินได้ยินแล้ว อืม อะไรคะ อ่า อะไรคะ ถูกต้องค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ อืม เก่งมาก ครบยัง อ่ะ มานับซิมีกี่ตัว ตอนนี้ครูจินเป็นสีเขียวแล้วนะ นับจากข้างล่างเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายไปไหนตัวหนึ่งไหมเนี่ย นับใหม่สิ ที่เรารู้มามันต้องมีกี่ตัวคะ สิบเอ็ดตัว ถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หายไปไหนอีก อ๋อ สิบ ไข่ขวดชิง ฐานถุง พึ่งฝา สาสีเสือหิงครบแล้วกี่ตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดตัวถูกต้องค่ะครบแล้วนะคะ อ่ะคราวนี้ที่เหลือจะเป็นอักษรต่ำทั้งหมด นะคะมีกี่ตัว ไม่ต้องนับเอามาลบสิคะ อักษรไอพยัญชนะภาษาไทยเรามีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวเราใช้ไปแล้วยี่สิบตัวที่เหลือจะเป็นอักษรต่ำทั้งหมดกี่กี่ตัวคะ สี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือ ยี่สิบตัวนะคะอ่าครูจินเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีฟ้า นะคะ สัญลักษณ์ของอักษรต่ำของเราเป็นรูป สามเหลี่ยม นะนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เหลือนักเรียนก็เขียนรูปสามเหลี่ยมไปเลย นะคะ ทำเองได้ไหมครูจินไม่เขียนให้หมดนะครูจินเขียนให้ดูแค่ตรงนี้นะคะ โอเคนะที่เหลืออีกยี่สิบสี่ตัวนะคะเขียนยี่สิบสี่ครบไหมสี่สิบสี่ตัวพยัญชนะไทยเราครบไหมคะ เก้าบวกสิบเอ็ดเป็นยี่สิบถูกไหมคะ ที่เหลือก็เป็นอักษรต่ำโอเคนะคะที่เหลือทำเองนะโอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่า อักษรสามหมู่ตรงนี้นะคะหรือเราเรียกว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่นี้นะคะมีตัวอะไรบ้างนักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดต่อไปอันนี้เป็นการทบทวนนะแบบฝึกหัดต่อไปของเรานะคะ จะเป็นการแยกอักษรต่ำอักษรสูงนะคะ อ่าอักษรต่ำอักษรสูงนักเรียนดูแผ่นนี้เจอยัง เจอแผ่นนี้ยังคะ คำว่านาฬิกาก่อนเอานาฬิกาก่อน นาฬิกาก่อนเห็นไหมคะเห็นนาฬิกาไหม เจอไหมทุกคนเห็นไหมคะ หาคำนี้เจอไหมโอเคนะเขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านคำศัพท์แล้วจำแนกอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำ เขามีคำมาให้นักเรียนนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้จากแบบฝึกหัดเมื่อกี้นี้ครูจินบอกแล้วว่าให้นักเรียนจำถูกไหมคะ อักษรกลางมีเก้าตัวอักษรสูงมี สิบเอ็ดตัวแล้วที่เหลือเป็นอักษรต่ำนักเรียนจำตัวข้างหน้าของเขาให้ได้นะคะว่าตัวข้างหน้านั้นมีตัวอะไรบ้างแล้วเรามาดูที่คำอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านาฬิกา นาฬิกาของเรานะคะ นอนหนู เริ่มต้นจากนอนหนูก่อนคำว่านา คำว่านาอยู่ในอักษรอะไร สูงกลางต่ำ ถูกต้องค่ะ อยู่ในอักษรต่ำใช่ไหมคะ พออยู่ในอักษรต่ำปุ๊บเนี่ย <coughs> นักเรียนก็มาดูนะคะว่าในอักษรต่ำของเรา เขียนไปเลยคำว่านาตามตัวอย่าง นะคะ ลิ รอจุฬารอจุฬารอจุฬาอยู่ในไหน อักษรต่ำเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ แล้วกา ไก่จิก อักษรกลาง เราก็มาเขียน เพราะฉะนั้นคำว่านาฬิกามีอักษรสูงไหม ไม่มีนะคะ อักษรสูงไม่มี เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นว่าคำทุกคำจะต้องมีครบทั้งสาม มันแล้วแต่ชนิดของคำนะคะว่าคำที่เขากำหนดมาให้นั้นจะครบหรือไม่ครบ มันไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์อะไร เพราะหนึ่งเราไม่ได้เรียนเรื่องการแต่งประโยคถูกไหม ใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องอักษรสามหมู่กันนะคะ แยกแค่ว่ามีอักษรกลางไหม อักษรสูงไหม อักษรต่ำไหม แค่สามอย่างนี้เอง เราเรียกว่าไตรยางศ์อักษรสามหมู่ นะคะ ข้อที่สองคำว่าแบดมินตัน เราครูจินจะมาทำให้นักเรียนช่วยกันทำกับนักเรียนนี้คือหนึ่งแผ่น แล้วที่เหลือนักเรียนทำเองนะ นะ เป็นการฝึกทำการบ้าน การบ้านจะเป็นแบบนี้หนึ่งอันและอีกอันต่อไปนะง่ายมากสนุกด้วยนะคะ เป็นลักษณะของเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละแผ่นนะคะอ่ะข้อที่สองคำว่าแบดมินตัน บอใบไม้ คำว่าแบดไล่จากคำที่เขากำหนดให้ทีละคำนะคะ แบดอยู่ในอักษรอะไรคะ อ่าแบดอยู่ในอักษรกลางเขียนแบด เมื่อเริ่มลงมือเขียนแล้วต้องเขียนให้สวยนะคะ ต่อไปคำว่ามิน มออีนอมิน มอม้าอยู่ในไหนคะ มอม้าอยู่ในไหน มอม้าอยู่ในไหน อ่าอักษรต่ำถูกต้องค่ะ อักษรต่ำ ต่อไปตั้น แบดมินตัน ต่อเต่า ต่อเต่าอยู่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ อยู่ในอักษรกลาง อืม เก่งมาก ได้ไหมคะ ได้ไหม ทุกข้อเลยเหรอ ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้งคะ เสียเวลา เอาไงดี เอาไงดีคะ ทำเป็นบางข้อนะ ทำให้ดูแค่ หกข้อแล้วกันนะคะ แล้วที่เหลือน้องลองทำเองนะ อ่ะ รถบรรทุก รถ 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 รถอยู่ในไหน รถ รถอยู่ในอักษรต่ำ เก่งมาก บัน บัน ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบน ปากโอ่ง อ่า บัน บันอยู่ในอักษรกลาง ทุก ทออุกอทุก ทุกอยู่ในไหน ทุกอยู่ในต่ำ นี่ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไป ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ ภู พอสำเภาสระอู ภู ตาม อ่า เก่งค่ะ เปิดแผ่นดูจากเมื่อกี้ได้เลยนะคะ นักเรียนย้อนดูแผ่นเมื่อกี้ที่เราทำกันเลยนะคะว่าสี่เหลี่ยมหรือวงกลมหรือสามเหลี่ยม ถ้าสามเหลี่ยมเป็นอักษรต่ำ ถ้าวงกลมเป็นอักษรสูง สี่เหลี่ยมเป็นอักษรกลาง โอเคนะ ภูขอเอาเขา เขา เขา เขาอยู่ไหน เขา เขา อ๋อ อักษรสูง ไฟ ไฟ อักษรต่ำ โอเค เห็นไหม เริ่มเข้าใจแล้ว หรือว่าดูแผ่นอยู่ ดูแผ่นเมื่อกี้ใช่ไหม ดูได้ ดูได้ค่ะ ไม่เป็นไร ดูได้ ดูได้นะคะ ไดโนเสาร์ เต่าล้านปี ใช่ปะ ไดโนเสาร์เป็นสัตว์โบราณนะคะ ดอยได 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 ไก่จิกเด็ก อ่า ดอยได นอโอโน อ่า นอโอโน สอเอา เสา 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 อ่า เสา โอเค ตัวนี้ อ่ะ แค่ห้าข้อนี้นักเรียนเห็นสังเกตเห็นอะไรไหมคะ บางคำ อักษรสูงไม่มี ใช่ไหมคะ บางคำ อักษรกลางไม่มี บางคำ มีครบทั้งสามเลยนะคะ ไม่ผิดอะไรเลยนะคะ อันนี้เรามาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่กันแค่นั้นเองนะคะ ได้ไหม พอได้ไหมคะ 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 พอได้ไหม อ่ะ นะคะ พระอาทิตย์เหรอ อ่ะ พระอาทิตย์อีกข้อหนึ่งก็ได้ พระอาทิตย์ทำเองก็ได้นะ หืม ทำเองเนาะ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ตรงนี้หลังจากนี้ไปนักเรียนลองฝึกแยกเองนะคะ มันไม่ยากหรอกค่ะ มันไม่ยากเลยนะคะ พอมันไม่ยากปุ๊บ เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปกัน หาแผ่นนี้เจอไหมคะ แผ่นนี้ นกแก้วนะคะ คำแรกของเราเป็นนกแก้ว เป็นการแยกคำเหมือนกันนะคะ เป็นการแยกคำเหมือนกัน ได้เนาะ ทำได้นี่ ทำได้ไหมคะ อันนี้คำจะน้อยกว่าอันเมื่อกี้นี้ที่ครูจินยกตัวอย่างคำว่านาฬิกาอีก อ่ะ หรือจะให้ครูจินทำอันนี้ให้ อ่ะ ครูจินทำอันนี้ให้หมดก็ได้มา อ่ะ ทำอันนี้ให้หมดก็ได้ค่ะ และอันง่ายๆเมื่อกี้ทำเองนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูการบ้านกันว่าการบ้านแต่ละอันนั้นควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ ต่อไปพระอาทิตย์ พระ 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 พระเป็นอะไร พระเป็นตาม อ่า อักษรตาม อ่า เด็กตายบนปากโอ่งใช่ป่ะ อาเป็นอักษรกลาง ทิศทอทหาร อยู่ในไหน เปิดดูในแผ่นได้ เปิดดูได้ อ่า ทิศอยู่ในอักษรต่ำ นะคะ เห็นไหมอักษรสูงมีไหม ไม่มีนะคะ ต่อไปมะเขือเทศ เราจะใช้คำที่เขากำหนดให้ทีละคำเลยนะ มะ มะ มอม้าเมื่อกี้นี้จำได้ยังอ่ะมอม้าอยู่นี่ เขือ ไข่ขวดนี่เขืออยู่อักษรสูง อืม เทศทอทหาร เหมือนทิศใช่ไหมคะทอทหารเหมือนกัน อ่า อยู่ในอักษรต่ำถ้านักเรียนจับสังเกตของแต่ละข้อได้ นักเรียนก็ไม่ต้องไปเปิดดู ใช่ไหมคะ อย่างบางข้อนี้มันมีออ่างอยู่แล้วออ่างอยู่ในไหน นักเรียนก็ใส่ได้เลย ต่อไปมะละกอ เห็นไหมเมื่อกี้ก็มีมะ อันนี้ก็มีมะ มาก็ตาม ละลอลิง ลอลิงก็ตาม โอเคค่ะ กอล่ะ กอฟางอ่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปกัมพูชา มีกอไก่เหมือนกันเลย อ่ากำอยู่กลาง พอพาน เมื่อกี้มีพระอาทิตย์ พระอยู่ไหนพอพาน อยู่ต่ำก็เป็นภูชาล่ะ ชาอยู่ไหน โอ้โทษทีค่ะ ชาอยู่ไหนคะ ชาอยู่ไหนคะ ชาอยู่ไหนเอ่ย ชาอยู่ไหน ชาอยู่ตามอ่ะโอเค ต่อไปแม่ห้องสอนมอม้า เหมือนมะ ขึ้นต้นด้วยมอม้าเหมือนกัน มะอยู่ตาม ฮอนกคู่ล่ะ ฮอนกคู่อยู่ตาม สอนสอเสือ อยู่สูง โอ้เก่ง จำได้แล้วนี่ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ต่อไปเลยคะ มีสิบห้าคำ ยาเสพติดยอยักษ์สระอายออายา ยาอยู่ไหนคะ ยาอยู่ต่ำ โอเค เสพสอเสือ สอเสือเมื่อกี้มีสอน เสพอ่ะอยู่กะอยู่กลางอยู่อันกลางนะคะ คืออักษรสูง ติดนะ อักษรกลาง นี่ เห็นไหมคะ อันนี้มีครบเลย ต่อไปเสื้อ สอเสืออยู่ไหน อ้าว สอเสือเหมือนกัน เขียนได้เลย เสื้ออยู่อักษรสูง กัน ก็อ่านนอกัน ไก่จิกเด็กใต้ กันอยู่กลาง ฝน ฝนอยู่ไหนคะ ฝนก็อยู่สูง โอเค อันนี้ไม่มี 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 ผ้าพันคอ ผอพึ่ง ผอพึ่ง ผอพึ่งอยู่ไหน ผอพึ่งอยู่อักษรสูง พอพานล่ะคะ พออ่านนอพาน พออ่านนอพานอยู่ตาม โอเคค่ะ คอ คออยู่ไหน คออยู่ไหน คออยู่นี่ ไม่ใช่ คออยู่อักษรอะไร กลางสูงต่ำ คออยู่สูง โอเคค่ะ ถามคออยู่ไหนชี้คออยู่นี่ ไม่ใช่ละ ปะการัง ปะการัง กออาปาไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปาก โองกอไก่อยู่ ปอปลาอยู่ในอักษรกลาง กา อักษรกลางถูกต้องค่ะ และรังล่ะคะ รัง อักษร ต่ำโอเคข้อสุดท้ายชาวประมง ชาวชออาวชาอยู่นี่ เมื่อกี้มีชอช้างอยู่ข้างบน ประประปอปลาเหมือนกับปะการัง ประมง โอเค ได้แล้วนี่คะ เก่งมากเลย บอกแล้วเด็กจริงเก่งทุกคน นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ได้แล้ว อันนี้การบ้านเนาะ อันนี้เป็นการบ้านของน้องนะอ่ะการบ้านนะคะ แยกเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ของครูจินจะเหลือคำ เหลือคำสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ เช่นนกแก้ว นะคะ ก็แยกไปเลยนกคืออักษรต่ำ แก้วคืออักษรกลางอ่ะการบ้านที่หนึ่ง ต่อไปดูแผ่นนี้ แผ่นนี้ครูจินจะมีกอไก่ฮอนกฮูกให้ มาดูคำสั่งกันนะคะ ว่าเขาให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนตัดพยัญชนะที่ลุงจ๋ากำหนดให้แยกติดลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ง่ายไหม เป็นเกมนะคะ อย่างกอไก่อย่างเงี้ย นักเรียนต้องไปติดที่ภาพไหนคะ ครูจินจะทำสัญลักษณ์สีให้ดู กอไก่ กอไก่อันนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ตัดสี่เหลี่ยม ตัดออกมาเลยนะ ไม่ต้องวงนะ จึงลบก่อนก่อน ทำใหม่ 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 อ่ะ ตัดตรงนี้มีรอยปะเห็นไหมคะ ตัดกอไก่ นักเรียนตัดให้หมดก่อนให้ครบ สี่สิบสี่ ตัวนะคะ เอากอไก่นี้ไปติดที่ไหนคะ กอไก่อยู่ในอักษรอะไร อักษรกลางนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้จินเห็นไหมครูจินแบ่งรูปให้นักเรียนละ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นรูปไหม อักษรกลางเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้ายังท่องไม่ได้จำไม่ได้ดูจากภาพ กอไก่ รูปต่อไปเป็นอะไร จอจาน ดอเด็ก ดอชดา ตอเตา ตอปันตา บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เห็นไหมคะ เอาตัวอักษรข้างล่างนี้ที่เราตัดนี้นะคะ ไปปิดทับเลย ปิดทับเลยนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะได้รู้ว่า อักษรกลางมีกี่ตัว มีอะไรบ้าง อักษรสูงมีกี่ตัวอะไรบ้าง และอักษรต่ำมีกี่ตัวอะไรบ้าง ง่ายไหม ง่ายนะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเราจะเรียนกันแบบสบายๆ ไม่คิดเยอะแยะ อ้าว มาเจอใบงานอันนี้ เป็นการแยกคำเหมือนกันนะคะ ทำนะ เพราะฉะนั้นการบ้านมีทั้งเกม มีทั้ง แบบฝึกหัดให้นักเรียนลองคิดดูนะคะ การบ้านตรงนี้เราจะมาส่งกันในตอนเปิดเทอมนะนะคะ แต่ใครทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แยกคำเหมือนกันนะคะ เขียนว่าการบ้านนะคะ เป็นการแยกคำเหมือนกันนะคะ แยกว่าเป็นอักษรกลาง อักษรสูง หรืออักษรต่ำ นักเรียนเช็คดูนะคะว่าเราจะมีความจำดีแค่ไหนนะคะ อันไหนง่ายนักเรียนลองทำไปก่อน อันไหนยาก นักเรียนก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำ จากเมื่อกี้ตัดแล้วมีรูปภาพ ต่อไปนี้ไม่มีรูปภาพ แต่มีข้อสังเกตเห็นไหมคะ เขาทำอะไรให้นักเรียน แยกสีให้นักเรียนเห็นไหม ครูจินหากิจกรรมง่ายๆนักเรียนเลย แต่คราวนี้สีของครูจินจะมีสามสีก็คือ อักษรสามหมู่ เห็นไหม มีสีน้ำเงิน สีแดงและสีเขียว นะคะ คราวนี้นักเรียนจากแบบฝึกหัดที่เราทำเมื่อกี้นี้มา ตัวนี้จะเป็นตัวทดสอบว่านักเรียนสามารถจำได้หรือเปล่าว่าอักษรกลางมีกี่ตัวและมีอะไรบ้าง อักษรสูงมีกี่ตัวมีอะไรบ้าง อักษรต่ำมีกี่ตัวมีอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนเขาแยกสีมาให้แล้ว ถ้านักเรียนเอาสีไปใส่ลงถูกต้องปุ๊บ จบเลย ง่ายนิดเดียวเลย เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่าย วันนี้เราเรียนแบบง่ายๆ แต่ต้องใช้ความ จำนะคะ ง่ายทั้งแบบฝึกหัดนะคะ ง่ายทั้งการเรียน แต่ที่หนักของนักเรียนอาจจะต้องเป็นในเรื่องของการจำ ต้องจำให้ได้ นะคะ ว่าอักษรสามหมู่เราแบ่งมีอะไรบ้าง อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ใช่ไหมคะ แต่ละ ชนิดนี้อักษรกลางสูงต่ำนี้มีอย่างละกี่ตัว ถูกไหมคะ โดยการทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนคิดว่า แบบฝึกหัดที่เป็นการแยกคำนั้นยาก นักเรียนมาทำของเล่นอันนี้ก่อน คือตัดตัวอักษรไปติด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  แล้วนักเรียนก็จะจำได้ว่า อักษรกลางมีตัวอะไรบ้าง แล้วค่อยนักเรียนก็มาค่อยมาดูในแบบฝึกหัดอันนี้ของครูจิน นะคะ นี่มาดูแบบฝึกหัดอันนี้ของครูจิน แต่ถ้าใครเก่งแล้วแม่นแล้วที่ครูจินสอนทำแบบฝึกหัดอันนี้ก่อน แล้วค่อยไปเล่นเกมตัวนั้นที่หลัง ได้ไหมคะ โอเคนะ นะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูจินขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการทบทวนวิชาภาษาไทย เรารู้จักกันคือเรื่องของคำนาม แล้วก็อักษรสามหมู่ การบ้านเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ แต่สามารถส่งมาในไลน์ได้นะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้ และจะอธิบายเพิ่มเติมให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ